ทุกเช้าเวลาตมาไปบิณฑบ,บาตในหมู่บ้านเลสังเกตว่าชาวบ้านที่ใส่บาตรเป็นประจำเนี่ยรัวัแท์ทั้งหมดเลยเป็นคนแก่และแก่ยังไม่พอนะป่วยด้วย หรือมิฉะนั้นก็พิกการส่วนคนหนุ่มคนสาวหรือไม่แต่คนวัยกลางคนที่ใส่ประจํานี่มีน้อยมากอันนี้ก็น่าคิดนะทําไมคนหนุ่มคนสาวหรือว่า คนที่ยังไม่แก่หรือว่ายัางไม่ป่วยไม่พิการจึงไม่ค่อยสนใจเรื่องการใส่บาตรอาจเป็นเพราะว่ามีงานมีการมีความรับผิดชอบที่ต้องทำแต่ก็คงมีเหตุผลมากกว่าน,นั้น เป็นเพราะว่ายังไม่ได้มีความทุกข์มากก็เลยไม่ค่อยนึกถึงเรื่องการทำบุญเท่าไหร่ความที่ยังหนุ่มยังสาวยังมีสุขภาพดีก็คิดถึงสิ่งอื่นมากกว่าเงินทองการงานความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินก็สนใจเรื่องบุญบ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังเท่าไหร่อาจจะทำบุญในโอกาสสำคัญวันเกิดหรือว่าทอดผ้าป่าทอดกระถินแต่ก็ไม่ได้นึกถึงบุญนะหรือการทำบุญอย่างจริงจังเท่าไหร่ส่วนคนแก่ ซึ่งเจ็บป่วยหรือพิการเนี่ยนึกถึงบุญมากนะ่ันเชื่อว่าต้องนะทำบุญใส่บาตรเป็นประจำไม่ใช่เพราะเขามีเวลาเท่านั้นนะแต่เพราะว่าคงเพราะมีความทุกข์ ทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บป่วยทุกข์เพราะความพิการก็แล้วแต่แล้วก็รู้ว่าให้ทุกแบบนี้นี่เงินทองมันช่วยไม่ได้หรือว่าความสุขสนานมันก็ไม่ใช่เป็นคำตอบ อาจจะเป็นเพราะมีความทุกข์ใจด้วยก็เลยหวังพึ่งบุญด้วยการใส่บาตรจริงคนเราเนี่ยนะไม่ว่าป่วยหรือไม่ไม่ว่าแก่หรือไม่ไม่ว่าพิการหรือไม่ถ้าควรจะนึกถึงบุญอยู่เสมอนะ ไม่ใช่วานึกเอาตอนเวลาป่วยหรือเวลาเจอทุกเวลาเจอเคราะห์เสร็จแล้วก็เร่งสะสมบุญเร่งทําบุญเพราะคิดว่าอํานาจบุญอนนิสงค์ของบุญจะช่วยทําให้ให้ความทุกข์หรือเคราะห์มันบรรเทาเบาบา,บางไป และก็ไม่ใช่เฉพาะบุญนะธรรมะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะนึกถึงอยู่เสมอไม่ใช่เฉพอาะในยามทุกข์เท่านั้นอบุญเนี่ยมันก็เป็นจะเรียกว่าอานิสงส์ที่เกิดจากธรรมได้นะเช่น การทำความดีการให้ทานก็เกิดเป็นบุญขึ้นมาแต่คาว่าธรรมะในที่นี้เนี่ยมันมีความหมายกว้างกว่านั้นไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การทำความดีรักษาศีลอันนั้นเรียกว่าจริยธรรมมันยังมีธรรมะในความหมายที่กว้างออกไปคือสัจธรรมความจริงของชีวิตที่พึงระล,ลึกนึกถึง ม้กระทั่งเวลาพูดถึงความดีหรือบัจริยยธรรมเนี่ยก็อย่าไปน,นึกแต่เพียงแค่การรักษาศีลอันนั้นเป็นการทำความดีด้วยกายด้วยวาจาแต่มันมีการทำความดีที่ใจด้วยนะเช่นการมีสติมีสมาธิมีความรู้สึกตัวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่เราควรจะ เราลึกนึกถึงไม่ว่าในยามสุขหรือในยามทุกข์แต่แม้ในยามทุกข์เนี่ยนะนึกถึงก็ยังดีนะแต่ส่วนใหญ่เวลาทุกข์เนี่ยอย่างมากก็จะงนึกถึงเฉพาะเรื่องบุญอยากจะให้บุญมันช่วยกระจัดปัดเป่าความทุกข์ไปแต่ไม่ค่อยได้นึกถึงธรรมเท่าไหร่ อย่างเช่นเวลามีความทุกข์เนี่ยเช่นความเจ็บความป่วยเนี่ยก็นึกแต่เรื่องการทําบุญเพื่อหวังจะให้ความเจ็บความป่วยมันหายไปส่วนธรรมะหรือเดี๋ยวนี้เราเรียกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยการฝึกจิตฝึกใจเราไม่ค่อยได้ให้ความสําคัญเท่าไหร่แต่ก็ยังดีนะเวลามีความทุกข์แล้วเนี่ยยังดีกว่าพัานไปหาสิ่งอื่น ันไปหาเหล้าครับไปหายาเสพติดทันไปหา,า,ปหาความบันเทิงที่มันช่วยกลบเกลื่อนความทุกข์ได้เพียงแค่ชั่วขณะคนจ่นนไม่น้อยเวลามีความทุกข์ก็ออกไปในแนวนั้นเสียเยอะเข้าหาเหล้าเข้าหายาเสพติดเข้าหาใบายามุกหรือไม่ก็เที่ยวหรือว่าช้อปปิง้ง เพื่อมันจะได้ลืมความทุกข์ไปชั่วคราวหรือกลบเกลื่อนความทุกข์ไปชั่วขณะดีหน่อยก็คือว่าพยายามที่จะแก้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเช่นเจ็บป่วยก็เยียวยารักษาความเจ็บป่วยหรือว่าค้าขายมีอุปรสรรคการงานเช่นธุรกิจมีปัญหาก็ไปพยายามไปแก้กันตรงนั้น ไปแก้ที่ธุรกิจไปแก้ที่การงานหรือบางทีมีปัญหาจากเพื่อนบ้านส่งเสียงดังทิ้งขยะมาวางไว้หน้าบ้านเราก่อความรำคาญก่อ,อชอบรบกวนนะอันนี้ก็เป็นความทุกข์ของผู้คนแต่เวลาเจอความทุกข์แบบนี้คนส่วนใหญ่ก็คิดแต่จะไปแก้ไปจัดการ คนอื่นไปจัดการกับสิ่งนอกตัวหรืออย่างมากก็ไปจัดการกับร่างกายที่มันกำลังเจ็บป่วยอันนี้ก็ดีอยู่นะแต่ว่าจะต้องนึกถึงเรื่องการดูแลรักษาใจด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลรักษาใจมันก็จะ กลายเป็นการซ้ำเติมเพิ่มความทุกข์ให้กับตัวเองเช่นป่วยกายแค่น,นี้ก็หนักแล้วแถมยังป่วยใจอีกอันนี้เพราะไม่รักษาใจไม่ดูแลใจของตัวหรือว่างานการมีอุปรสรรคงานมีปัญหาแต่ยังปล่อยใจให้เครียดปล่อยใจให้กังวล ก็เลือกเป็นการซ้ำเติมเวลาธุรกิจมีปัญหา <c oughs> ก็ากไปคิดจัดการภายนอกตอนกระทั่งลืมจัดการที่ใจของตัวเพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าพอเราพอเรามีปัญหาแล้วเราปล่อยใจให้มันเกิดทุกข์แล้วก็ซ้ำเติมความทุกข์ให้กับตัวเองเท่านั้นนะ ถ้าเราสาวเข้าไปดูจริงๆก็จะพบว่าเหตุแห่งทุกข์ใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่นอกตัวมันไม่อยู่ที่การงานมีปัญหามันไม่อยู่ที่เพื่อนบ้านมันไม่อยู่ที่ความเจ็บความป่วยแต่จริงๆเป็นเพราะว่าเราวางใจไม่ถูกเป็นเพราะความยึดติดถือมั่นในบางสิ่งบางอย่าง ่างปัญหาเนี่ยแม้จะมีแต่ไม่ทุกก็ได้นะท้าใจไม่ไปแบกมันเพียงเพื่อนบ้านจะก่อปัญหายัางไงแต่ถ้าเราวางใจถูกใจก็ไม่ทุกนะส่งเสียงดังแต่ว่าใจไม่ทุกเนี่ยมันทำได้ทำได้ยังไงนะก็พูดสั้นๆง่ายๆก็คือเอาธรรมะนี่แหละมาใช้ เราธรรมะในการรักษาใจซึ่งมันไม่เพียงแต่จะไม่เพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองแล้วมันยังสามารถจะพาจิตออกจากความทุกข์ได้ด้วยแต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมองไปที่ใจของตัวเวลามีปัญหางานการมีปัญหาสุขภาพมีปัญหาความสัมพันธ์ ก็ส่งจิตออกนอกพุ่งแต่มุ่งแต่จะไปแก้ที่คนนั้นคนนี้มุ่งแต่ไปจัดการคนนั้นคนนี้หรือคาดหวังให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแต่ไม่ได้มองเลยนะว่าใจเรามีส่วนด้วยหรือเปล่าหรือไม่ได้คิดที่จะไปจัดการที่ใจของตัวให้มันให้รู้จักปล่อยรู้จักวางหรือว่าคิดลบ คิดละให้น้อยลงหรือว่ารู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นเวลามีเสียงดังบังคัทบเกิดความหงุดหงิดก็รู้ทันความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นไม่ปล่อยความหงุดหงิดมันมาคลองใจเวลามีความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่ปล่อยความโกรธมาครองใจน,นี้มันต้องอาศัยธรรมะในระดับของการฝึกจิตซึ่ง คนที่มีความทุกข์จำนวนมากเนี่ยนะมองข้ามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหันมาสนใจธรรมะนะเพื่อที่จะมาจัดการที่ใจของตัวหันมาพิจารณาจนเห็นว่าจริงๆแล้วสมุทัยคือแห่งทุกข์เนี่ยอยู่ที่ใจของตัวมาปรับที่ใจ ความทุกข์ใจก็หายปัญหาภายนอกยังมีอยู่นะแต่ว่ามันไม่ทำความทุกข์ใจให้อันนี้คือประโยชน์ของธรรมะเนี่ยที่ท่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะพาจิตออกจากความทุกข์ได้แต่ที่จริงแล้วเนี่ยคนเราจะนึกถึงธรรมะในยามทุกข์อย่างเดียวไม่พอนะ ที่ถูกเนี่ยควรจะนึกถึงธรรมะแม้กระทั่งในยามสุขแม้กระทั่งในยามประสบโชคด้วยเวลาชีวิตกำลังรุง่งประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีลาบมียศมีสารเสริญในช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะคํานึงถึงธรรมะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะ เกิดความหลงเพลินในสิ่งเหล่านั้นแล้วพอสิ่งเหล่านั้นมันแปลปวนนะมันเปลี่ยนแปลงไปซับหายนะยศก็หายตอนนี้แหละนะจิตก็จะดำดิ่งสู่ความทุกข์เลยหลายคน เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จโอยลาบยศสารเสริญนี้มามาแบบตั้งตัวไม่ติดก็เกิดความเพลิดเพลินนะในสิ่งที่ได้รับแต่ถึงเวลาที่ตัวเองเนี่ยนะเริ่มไม่เป็นข่าว เวลาผ่านไปนานๆมีคนอื่นมาดังแทนคนก็ลืมลาบยศสารเสรินก็ค่อยๆจางหายถึงต้อนนี้นะหวเศร้าเลยทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ประสบทุกข์อะไรนะเพียงแต่ว่าไอ้โชคที่เคยมีลาบยศสารเสริญที่เคยพรั่งพร้อมนี่มันมันจางคายไป ตัวเองกลับมากลายเป็นรัษษรเต็มขั้นไม่ใช่เป็นคนเด่นคนดังเหมือนเมื่อก่อนทำใจไม่ได้นะทุกข์โหยหาวันวานอันหวาน,วน,วน,วนชื่นนะเรียกว่าอันนี้เรียกว่า,นนวาจมไม่ลงบางทีก็ถึงกับซึมเศร้าหรือว่าหมองหม่นไปเลยพระเจ้าเนี่ยท่าน ท่านสอนพระรูปหนึ่งเนี่ยไว้ดีมากเลยนะแล้วก็พระรูปนี้ตอนหลังก็มาเล่าให้พระองคุลิมานฟังพระองคุลิมานเพิ่งบวชใหม่ๆมก็มาถามพระนันทิยาว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรท่านพระนันทิยาก็ก็นำมาถ่ายทอดหลายตอนอก็มีตอนหนึ่งเนี่ยพระนันทิยาบอกพระองคุลิมานว่านะ เมื่อใดก็ตามที่ได้รับคำชื่นชมสารเสริญหรือมีคนบูชาเราด้วยลาบสักการะให้ถือว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลของการทำความดีหรือมิฉะนั้นก็เป็นเพราะเข้าสำคัญว่าเราดีว่าเราเก่ง แล้วท่านก็พูดต่อไปว่าเนี่ยผลแห่งความดีย่อมเป็นพิกแก่ผู้ที่ไม่พิจารณาแล้วหลงไหลมัวเมาในสิ่งเหล่านั้นจนเกิดความประมาทอันนี้เป็นคําเตือนใจที่ดีนะอันนี้เรียกเป็นสัจธรรมที่เตือนใจไม่ใช่เฉพาะพระเรานะแต่ว่ารวมถึงญ,ญาติโยมผู้คนด้วยว่าเนี่ย เวลาได้รับความชื่นชมสารเสรยมหรือแม้รับสักการะอย่าคิดว่าเป็นเพราะเราแต่ให้มองว่ามันเป็นผลแห่งการทำความดีคือถ้าไม่ทำดีมันก็ไม่ได้นะมันไม่ใช่เพราะว่าเขาชื่นชมว่าเราดีเราเก่งแต่เป็นเพราะเราทำความดีหรือพิฉนั้นก็เพราะเขาสำคัญว่าเราดีคือเขาเห็นว่าเราดีนะแต่เราจะไม่ดีอย่างนั้นก็ได้แต่เขาก็ชื่นชมเรา บูชาด้วยรับสักการะอันนี้ก็คือว่าจะไปหลงตนนะว่าเนี่ยที่ได้มาเพราะเพราะเราหรือเพราะกูแล้วก็ที่สำคัญคือว่าให้พิจารณานะว่าเนี่ยไอ้ของที่มันไม่เที่ยงนะมันเป็นมันเป็นพิษมันเป็นพิษทีเดียวนะสำหรับผู้ที่ไม่พิจารณา ไม่พิจารณาว่าของพวกนี้เป็นของชั่วคราวมันจะกลายเป็นพิษทันทีเพราะว่าจะทำให้เกิดความลหลงไหลย,ยึดติดแล้วก็ประมาทถึงเวลาที่มันแปลเปลี่ยนสภาพไปสูญหายไปตามหลักอนิจจังก็จะทุกข์มากนั้นในยามที่ชีวิตกำลังรุ่งขาขึ้นประสบความสำเร็จเนี่ย ก็ต้องนึกถึงธรรมะเหมือนกันธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจโดวยเฉพาะอนิจจังสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่ได้มาโพ,พ,พนิล้นไม่เที่ยงในขณะในยามรุ่งนะก็ยังต้องนึกถึงธรรมะแล้ะในยามปกติก็ยังต้องนึกถึงธรรมะเพ้ไปใหญ่เลยแม้ว่าจะไม่ประสบโชคไม่ได้ได้รับความชื่นชมสรรเสริญแต่ว่า มีความปกติคือยังไม่เจ็บไม่ป่วยมีกำลังวังชาอันนี้ก็ต้องนึกถึงธรรมะเพราะว่าไอความปกติที่เกิดกับเรามีอยู่กับเราตอนนี้เป็นติของชั่วคราวสักวันหนึ่งก็ต้องแปลเปลี่ยนไปอู้เจ้าเนี่เคยสอนนะพระถึงเรื่องของ อนาคตภัยนะภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแต่เพียงว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะเท่านั้นนะแต่ว่ายังสอนให้เราไม่ประมาทกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยพระพุทธเจ้าก็สอนประสงค์ว่าเนี่ยในยามที่เธอยังหนุ่มนะ ยังมีกำลังวังชาเนี่ยให้ระลึกนะว่าสัากวันหนึ่งก็จะแก่ไม่มีเรื่องไม่มีแรงถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะปฏิบัติธรรมได้ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ขณะที่ยังหนุ่มยังมีกำลังวังชาให้เร่งทำความเพียรสะประการที่สองเนี่ย ในขณะนี้แม้เธอยังมีอาพาธน้อยคือไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ก็ให้ตระหนักว่าวันหน้าเนี่ยก็จะเจ็บจะป่วยอาจจะถึงขั้นที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมหรือไม่มีธรรมะที่จะมาช่วยนะเยียวยาจิตใจและกายของตัวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แค่ที่ยังไม่เจ็บไม่ป่วยให้เร่งทำความเพียรซะ ข้อที่สามเนี่ยในยามนี้เนี่ยแม้ว่าจะยังมีอาหารบริบูรณ์แต่ว่าวันหน้าอาจจะมีข้าวยากหมากแพงเกิดขึ้นอาหารนี้หายากถึงตอนนั้นเจ้าปฏิบัติทรรมลำบากนันต้องเร่งทําความเพียรน,นะตั้งแต่ตอนนี้นะข้อที่สเนี่ยในยามนี้บ้านเมืองยังปกติสุขนะผู้คนสามัคคีกนะันไม่มีเรื่องไม่มีศึกสงคราม แต่วันหน้าเนี่ยก็อาจจะมีโจรมีผู้ร้ายมีศึกสงครามมีภัยธรรมชาติผู้คนก็จะวุ่นวายเกิดการคุกคีกันถึงตอนนั้นก็จะปฏิบัติธรรมลำบากวันานั้นให้เร่งทำความเพียได้แต่ตอนนี้วันที่ห้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยหมู่สงฆ์เนี่ยยังสามาัคคีพร้อมเพรียงกัน แต่วันหน้าเนี่ยอาจจะแตกแยกกันนะทะเลาะบ่อแวงกันปฏิบัติธรรมก็จะลำบากเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเร่งทำความเพียรซะคืออย่าประมาทกับความปกติสุขที่มีในเวลานี้ทั้งหาประการเนี่ยนะบางอย่างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้นะเช่นอาจจะไม่เจอศึกสงครามเลย หรือว่าสงฆ์เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกแยกกันเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนถ้าเราไม่รีบตายสะก่ขขอนคือว่าเราต้องแก่แล้วเราต้องเจ็บต้องป่วยไอ้ความปกติสุขที่มีกับเราตอนนี้เนี่ยไม่ว่าหนุ่มสาววัยกลางคนหรือว่าการมีสุขภาพดีเป็นของชั่วคราวข้างหน้าคือความป่วย แล้วก็ต่อไปก็จะป่วยประเภทว่าทุกพลภาพเลยซึ่งก็ตามไปด้วยทุกขเเทนาแะะต่อมาเนี่ยแต่ที่เราสุขภาพดีต่อไปก็ต้องเจ็บต้องป่วย,ยต้องนอนติดเตียงด้วยโรคที่รักษาไม่หายถ้าถามตัวเองว่าเนี่ยถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีธรรมะเนี่ยรักษาใจเนี่ยหรือเยียวยารักษาจิตใจไม่ให้ทุกเนี่ยเราจะรับมือกับความแก่ชาราและความเจ็บป่วยได้อย่างไรและยิ่งนะตอนนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมของโลกนี่มันก็เลวร้ายไปทุกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาข้าวยากหมากแพง มันจะไม่ใช่เป็นแค่สิ่งที่คาดเดานะมันก็มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้สูงนะเพราะว่าโลกเนี่ยโลกร้อนตอนนี้กำลังจะกลายเป็นโลกระอุไปล้ต่อไปอาหารการกินก็จะลำบากแม้กระทั่งที่พักอาศัยก็อาจจะต้องเดือดร้อนเพราะน้ำทะเลท่วมนะต้องอพยพโยกย้าย กรุงเทพนี่ียี่สิบปีข้างหน้านี่สี่สิบเปอร์ซนพื้นที่เนี่ยมีสิทธิ์ที่น้ําท่วมไม่ใช่พน้ําฝนนะแต่พน้ําทะเลน,นี่ปกักกรุงเทพยังไม่นับที่อื่นอันนี้คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นเกือบจะร้อยเปอร์เซนตในวันข้างหน้าในขณะที่เรามีสุขภาพดีค่ะที่เรายังมีกําลังบังชาเนี่ยที่เรายังมีชีวิตที่สุขสบาย จึงต้องนึกถึงธรรมะเอาไว้แล้วไม่ได้นึกถึงเดียนต้องปฏิบัติด้วยนะโอกาสยังมีปัจจัยก็พร้อมฝึกปฏิบัตินะให้มีสติให้มีสมาธิให้มีปัญญาให้มีความสึกตัวไว้เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยเราได้ในยามที่เจอทุกข์ไม่ว่าทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บป่วย อย่าไปคิดว่ามีเงินแล้วมันจะช่วยเราได้อย่าไปคิดว่าเทคโนโลยีมันจะรับช่วยให้เราบรรเทาความเจ็บความปวดได้ถึงตอนนั้นเนี่ยบางทียาก็เอาไม่อยู่หมอก็เป็นที่พึ่งเป็นสรณะไม่ได้เพราะมันเป็นเพราะสิ่งที่เกิดข,ขึ้นกับเราคือโรคร้ายที่เทคโนโลยีการแพทย์ไม่สามารถรักษาได้พู้ง่ายคือตายสถานเดียว ทุกวันนี้เนี่ยนะคนเรามีอายุยืนก็จริงนะแต่ว่าส่วนใหญ่เก้าสิบเปอร์ซนนะประมาณแปดถึงสิบปีสุดท้ายเนี่ยจะต้องอยู่ในภาะวะที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายอันนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นเ,นเรี่กว่าสถิตินะของคนในยุคป,ปัจจุบันเลยทีเดียวโดวยเพราะ ในประเทศที่มีเศรษฐกิจดีขึ้น,นเรื่อยๆอายุเยอะจริงนะเจห้าปี80ปีแต่ว่าเกือบสิบปีสุดท้ายเนี่ยคือความเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งโรคหัวใจไตไวายเบาหวาน <c oughs> ในยามนี้เนี่ยธรรมะเนี่มันจะช่วยเราได้ให้อยู่ออกับความทุกข์ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เยว่าถ้าเรามีสติมีสติก็ทำให้ไอ้ความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นกับกายแต่ว่ามันช่วยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ไม่ให้ป่วยไปด้วยมันช่วยให้เราสามารถจะรับมือกับทุกขเวทนาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นได้ได้แต่ทำกันได้เนี่ยมันต้องต้องมาฝึกต้องมาสะสมต้องมาสร้าง กันตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เด๋ยนนี้คือตั้งแต่ตอนที่ยังมีสุขภาพดีตอนที่ยังมีกำลังวังชาตอนที่บ้านเมืองยังปกติสุขอยู่นะจึงบอกว่าเนี่ยเวลามไม่ใช่แค่ในยามทุกข์น,นั้นที่เราควรจะนึกถึงธรรมในยามสุขนะหรือแมก้กระทั่งในยามที่ชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นก็ต้องนึกถึงธรรมและจะนึกอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัตินะ อย่าไปเพลินกับความสำเร็จหรือความปกติสุขจนกระทั่งลืมตอนหนักถึงความจริงว่าไอ้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นของชั่วคราวเท่านั้นแหละงั้นถ้าเรานึกถึงธรรมะเาไว้มันจะทำให้เราเกิดความขนขวายเกิดความกระตือรือร้นแลนะทำให้เราเล่งปฏิบัติธรรมทำความเพียรซึ่ง มันจะให้ผลที่คุ้มค่ามากวันนี้เรารักษาธรรมนะต่อไปธรรมะก็จะรักษาเราอันนี้คือสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งนะที่ไม่ควรมองข้าม